ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจ๋งจริง เมนดี้เก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกครบ ยี่สิบ นัด ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เอดูอาร์เมนดี้ยอดนายทวารเชลซีเก็บคลีนชีทครบ ยี่สิบ นัดเรียบร้อยสำหรับการเฝ้าเสาเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งมีไม่กี่คนที่ทำได้เร็วกว่าเขาในการทำได้ถึงตัวเลขดังกล่าว ผู้รักษาประตูจอมหนึบของเชลซีไม่เสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดที่ ยี่สิบ หลังช่วยสิงห์บลูบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา นายทวารทีมชาติเซเนกัลวัย ยี่สิบเก้า ปีเก็บคลีนชีทเกมพรีเมียร์ลีกได้ครบ ยี่สิบ นัด จากการสตาร์ทเป็นตัวจริง สามสิบแปด เกม ซึ่งที่ผ่านมามีแค่ปีเตอร์เช็ค เปเป้เลนา อลิสันเบเกอร์ และรอยแคโรเท่านั้น ที่ใช้จำนวนเกมน้อยกว่าเขาในการเก็บคลีนชีทถึงหลัก ยี่สิบ นัด นอกจากนี้ยังถือเป็นการเก็บคลีนชีทนัดที่ สามสิบ ของเมนดี้ในการลงเล่นให้เชลซีรวมทุกรายการ ห้าสิบสี่ นัด ซึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรมีแค่ปีเตอร์เช็คคนเดียวที่ใช้จำนวนเกมน้อยกว่าเขาในการเก็บคลีนชีทถึงหลัก สามสิบ นัด เท่านั้นยังไม่พอเกมนี้เมนดี้ออกแรงเซฟถึง หก หน ซึ่งเป็นจำนวนเซฟสูงสุดเทียบเท่ากับที่เจ้าตัวเคยทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีก เกมที่เชลซีบุกเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ทั้งนี้เมนดี้เป็นกำลังสำคัญให้กับเชลซีมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากแรนส์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โดยจนถึงตอนนี้เจ้าตัวช่วยทีมคว้าแชมป์ไปแล้ว สอง รายการ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าซูเปอร์คัพ โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีเป็นอีกเสียงที่ออกมาบอกว่าเอดูอาร์เมนดี้ควรมีชื่อเป็นหนึ่งใน สามสิบ รายชื่อผู้เล่นเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาสิงห์บลูบุกไปเฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดแต่เป็นเกมที่ต้องบอกว่าพวกเขารอดมาได้แบบหวุดหวิด ที่ต้องบอกแบบนั้นเพราะเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสยิงมากกว่าถึง ยี่สิบสี่ต่อ หก ครั้ง และตรงกรอบมากกว่าถึง เจ็ดต่อ หนึ่ง ครั้ง โดยเฉพาะจังหวะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังที่เมนดี้เซฟลูกจักรยานอากาศของคริสเตียนนอร์การ์ดได้แบบหวุดหวิดทำให้นายด่านทีมชาติเซเนกัลได้รับตำแหน่ง Man of the Match เมนดี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่ช่วยเชลซีคว้าแชมเปี้ยนลีกแต่เขากลับไม่มีชื่อเป็น สามสิบ คนที่เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ เมื่อถามว่าลูกทีมควรถูกเสนอชื่อชิงบัลลงดอร์หรือไม่ทูเคิลตอบว่า ใช่แต่ผมแฮปปี้นะและการที่เขาโชว์ฟอร์มได้แบบนี้มันสำคัญกว่าการมีชื่อเข้าชิง ผมหวังว่ามันจะไม่กวนใจเขามันไม่ควรเป็นแบบนั้นเพราะมันไม่ได้กวนใจผมเท่าไหร่เลยและก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ส่งผลต่อเขานะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลย ผมคิดว่าเราควรเข้าชิงในฐานะทั้งทีมเพราะเราช่วยกันคว้าแชมป์และผมรู้สึกว่าเราคว้ามันมาได้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนและทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองฟุตบอลมันก็เป็นแบบนั้น วันนี้เราต้องพึ่งเมนดี้อีกครั้งเขาก็คือเขาและทุกคนก็แฮปปี้อย่างมากที่เขาสามารถช่วยเราได้เพราะงั้นทุกอย่างมันดีมากเขากล่าว เอาแชมป์ไปเลย เนวิลยกนิ้วเชลซีคู่ควรสุดแล้ว ผมคิดว่าเชลซีสามารถคว้าแชมป์ได้ ผมรู้ว่าผู้คนบอกว่ายังมีแมนซิตี้กับลิเวอร์พูล คุณไม่มีทางเห็นด้วยหลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จในช่วง สาม หรือ สี่ ปีที่ผ่านมา ฟอร์มของแมนซิตี้ในเกมบุกเยือนเชลซีเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน น่าเหลือเชื่อมาก แต่ผมคิดว่าเชลซีชุดนี้มีความยืดหยุ่นสูง และพวกเขาต่อกรด้วยได้อย่างยากลำบาก ผมไม่คิดว่าจะมีทีมไหนในลีกอยากเจอกับพวกเขา มันเป็นเชลซีที่ขาดนักเตะไปหลายราย และอย่าลืมว่าทั้งหมดจะต้องกลับมา เนวิลผู้พี่แสดงทัศนะ ผมคิดว่าพวกเขาตะโกนออกมาว่าจะคว้าแชมป์ได้ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆ ต่อเกมปะทะกับเบรนท์ฟอร์ด สิงห์บลูขาดสองแผงหลังทั้งอันโตนิโอ รือดิเกอร์ที่บาดเจ็บ และติโก้ซินวาที่ติดเล่นให้ทีมชาติบราซิล อันเป็นผลทำให้ถูกเฟรชชี่โหมบุกใส่อย่างหนักในช่วงท้าย แต่ยังยืดหยุ่นรับมือกับสถานการณ์ได้ พร้อมกันนี้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกยังปราศจากคริสเตียน พูลิซิชสตาร์ทีมชาติอเมริกาอีกราย ที่เจ็บข้อเท้าไปเมื่อเดือนกันยายน แต่ก็ยังสร้างผลงานกันได้ดีจนถึงวันนี้ จึงทำให้เนวิลมองว่าทีมเงินถังจากสแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมซิลแชมป์ลีกซีซั่นนี้ไปครอง เชลซีตกเป็นข่าวว่าอาจจะเรียกบิลลี่กิลมอร์กองกลางดาวรุ่งทีมชาติสกอตแลนด์กลับคืนทีมในเดือนมกราคมนี้ หลังไม่รับโอกาสลงสนามจากนอริชเท่าที่ควร ดาวเตะสกอตแลนด์ที่ถูกยืมตัวมายังถิ่นแคโรโรดเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามตลอด สาม เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ดานิเอล ฟาเคกุนซือนกขมิ้นเหลืองอ่อนยืนยันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ต้องเอาชนะความท้าทายที่ยากลำบากให้ได้ หากหวังจะก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างที่หลายคนคาดเอาไว้ หากกิลมอร์ไม่ได้ลงเล่นแบบเป็นประจำมากกว่านี้ สิงห์บลูก็อาจจะตัดสินใจดึงตัวเขากลับมาในช่วงกลางซีซั่น แม้จะมีการทำสัญญายืมตัวมาตลอดทั้งฤดูกาลก็ตาม กิลมอร์ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่นอริชแพ้วัตฟอร์ด หนึ่งต่อสาม ต่อด้วยแพ้ลิเวอร์พูลอีก ศูนย์ต่อสาม จนตกรอบคาราบาวครับ ซึ่งจากนั้นเขาก็ยังไม่ได้ลงสนามอีกเลย ชิเวลให้สัมภาษณ์ เอดูมอบความมั่นใจให้กับพวกเรา เบนชิเวลผู้ยิงประตูของเราเป็นอีกคนที่ออกมาชื่นชมเอดูอาร์เมนดี้หลังจากที่เขามีส่วนสำคัญช่วยเชลซีบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด ประตูของชิเวลถือเป็นลูกที่ สาม ในการลงเล่น สาม นัดให้กับเชลซีและทีมชาติอังกฤษรวมกัน แต่เป็นแอคชั่นช่วงท้ายครึ่งหลังเมื่อเมนดี้ต้านทานเบรนท์ฟอร์ดจากการทวงประตูตีเสมอที่ถูกพูดถึง ผมดีใจที่ยิงประตูได้ แต่ผมคิดว่าเราต้องขอบคุณเอดู ชิเวลกล่าวหลังจากชัยชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ผมไม่รู้ว่าเขาเซฟไปกี่ครั้ง แต่มันมีการเซฟสำคัญสำคัญมากมาย ซึ่งเขาทำแบบนั้นให้กับพวกเราทุกสัปดาห์ เขาช่วยให้พวกเรารอด ไม่ว่าจะครั้งหรือสองครั้ง หรือในเกมนี้ที่เกิดขึ้นหลายครั้ง เขาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลก และแมตช์นี้ผมว่าเราต้องขอบคุณเขา มันช่วยมอบความมั่นใจให้กับคุณ เวลาที่มีผู้รักษาประตูแบบนั้นอยู่ด้านหลัง ที่จะคอยออกมาตัดบอลจากลูกครอส คอยหยุดลูกยิงและใช้เท้าได้ดีด้วย เราได้เห็นกันทุกวันในการซ้อม แต่ตอนนี้เขารับเครดิตอย่างคู่ควร ซึ่งในเกมลักษณะนี้ที่เขาเซฟสำคัญ เขาช่วยให้พวกเราคว้าสามคะแนนได้ในที่สุด เบรนท์ฟอร์ดตั้งโจทย์ที่ยากให้กับเราหลายข้อ ชิเวลกล่าวต่อ พวกเขาชอบจ่ายบอลขึ้นหน้ามาอย่างรวดเร็ว พวกเขามีนักเตะตัวรุกที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมาก ชอบสกิดบอลพักบอลให้เพื่อนร่วมทีมเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็เก็บบอลจังหวะสอง มันเป็นบางอย่างที่พวกเราไม่ค่อยคุ้นเคยกันนัก ดังนั้นจึงสร้างปัญหาได้หลายครั้ง แต่สุดท้ายเราก็เก็บคลีนชีตเอาไว้ได้ มันเป็นเกมที่ยากมากๆ แฟนบอลของพวกเขาคอยหนุนหลัง พอเวลาผ่านไปพวกเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทีมเราเริ่มล้าแต่ใจยังสู้อยู่ เราทุ่มเทกันเต็มที่ ในเกมนัดแรกหลังโปรแกรมทีมชาติ ผลงานคือไม่ได้สำคัญมากเท่ากับผลการแข่งขัน ซึ่งเราเก็บผลการแข่งขันมาได้ ปรากำลังทีมชาติอังกฤษกลับไปพูดถึงประตูของเขาที่ตัดสินเกมนี้ มันเป็นหนึ่งในจังหวะที่พอบอลออกจากเท้า คุณค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามันเข้ากรอบ มันก็จะเป็นประตู ผมดีใจที่ยิงได้และช่วยทีมเก็บสามคะแนน ซึ่งหลังโปรแกรมเบรกทีมชาติ มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การบาดเจ็บและการกลับมา ย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในเกมลูกหนังอย่างหนึ่ง แต่มันก็แลกมาด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น ปีเตอร์เช็คผู้รักษาประตูของเชลซีปะทะกับสตีเฟนฮันต์จนถึงขั้นกะโหลกร้าว ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม สองพันหก เช็คในวัย ยี่สิบสี่ ปีในตอนนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรอยัลเบิร์กเชียร์ในทันทีก่อนที่ถูกส่งตัวไปยังผู้เชี่ยวชาญจากการบาดเจ็บที่สมอง โรงพยาบาลเรดคลิฟที่ออกฟอร์ด และต้องรับการผ่าตัดฉุกเฉินในทันที การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีโดยที่แผ่นโลหะสองแผ่นแปะติดกับกะโหลกศีรษะของเช็ค ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งใน สาม เดือนให้หลัง โดยสวมหมวกป้องกันแบบเดียวกับนักรักบี้ จนกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเช็คในเวลานั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกวันนี้สนามฟุตบอลต้องมีรถพยาบาล standby เพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ถือเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเกมลูกหนัง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็คือร่างกายและผลกระทบของปีเตอร์เช็คจากเหตุการณ์ในวันนั้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ความทรงจำที่หายไป ผมลงเล่นให้กับเช็คที่เจอไอร์แลนด์ที่ดับลิน สองถึงสาม นัดก่อนหน้า ผลจบลงที่การเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ผมบินตรงกลับลอนดอนและรู้สึกเหนื่อยจากช่วงเกมทีมชาติ ดังนั้นคืนก่อนหน้าเกมกับเรดดิ้ง ผมเข้ารับการนวด ซึ่งผมไม่ทำบ่อยนักในการขจัดความอ่อนล้าให้ดีขึ้น จากนั้นผมก็เข้าห้องนอนที่โรงแรม นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ผมจำได้ ผมคิดว่าผมจำได้ว่าไปที่สนาม และห้องแต่งตัวและทำการอบอุ่นร่างกาย แต่ในเดือนสิงหาคม สองพันเจ็ด ตอนที่เรามาเรดดิ้งเพื่อเจอกับพวกเขา ผมรู้ว่ามันเป็นความบังเอิญของสนามกีฬาที่แตกต่าง ผมคิดว่าพื้นที่ในร่มดูแปลกไป แต่เมื่อเราเข้าไปในนั้นและผมเริ่มเดินไปที่ห้องแต่งตัว ผมไม่ใช่ในแบบที่ผมจำได้เลย ผมคิดว่าผมทำอะไรไม่ได้ น่าจะเป็นเหตุการณ์ย้อนหลังที่เป็นสนามกีฬาที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ทุกครั้งที่ผมได้สติขึ้นมา แพทย์ก็จะถามคำถามเดิมๆกับผม ซึ่งผมก็ลืมคำตอบทุกครั้ง ผมจะหลับไปอีกครั้ง ตื่นขึ้นมาในอีก สองถึงสาม ชั่วโมงให้หลัง และจำอะไรไม่ได้อีกเลย คำถามมันเกี่ยวกับเวลา ผมอยู่ที่ไหน รู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น นั่นนี่ มันเป็นเวลาสามวันที่ทำคำถามเดิม ก่อนที่ผมจะทำมันได้ นั่นคงจะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างมากสำหรับทุกคนรอบตัวผม พวกเขาต้องอธิบายให้ผมฟังถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกครั้งที่ผมจำไม่ได้ เมื่อคุณจำอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดเลย เมื่อคุณถูกถามคำถามง่ายๆ เช่นกี่โมง และคุณก็รู้ว่านี่เป็นแค่คำถามง่ายๆ แต่คุณไม่สามารถตอบได้ นั่นเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเลย ไม่ใช่ในทางที่ดีนะ มันยังคงอยู่ในใจผม ไม่มีใครรู้ว่าผมจะกลับมาได้เมื่อไหร่ มีคำถามมากมายและไม่มีคำตอบมากมายในหัวของผม ผมต้องเตรียมพร้อมสำหรับการยุติเส้นทางการค้าแข้ง มันทำให้ผมมองเห็นสิ่งต่างๆในแนวทางที่ต่างออกไป กุญแจสู่การกลับมา ผมบอกกับตัวเองว่าผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อที่จะลงเล่นในเกมที่ผมรักต่อไป ผมวางเป้าหมายและตั้งใจ ผมไม่เคยถามตัวเองเลย ผมทุ่มแรงกายแรงใจไปกับการทำในสิ่งที่เหมาะสม โดยได้รับคำแนะนำจากทีมแพทย์ ด้วยการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อน ผมสามารถผ่านมันไปได้และกลับมาลงสนามได้เร็วกว่าที่ใครคาดคิดไว้มาก เมื่อคุณพยายามอย่างสุดความสามารถ คุณให้โอกาสตัวเอง ด้วยแรงสนับสนุนทั้งหมดทั้งปวง การดูแลของทีมแพทย์จากสโมสรและโรงพยาบาลออกฟอร์ด นั่นเป็นกุญแจสำคัญสำหรับผมที่กลับมา บางคนอาจสงสัยว่าผมจะเป็นผู้รักษาประตูคนเดิมหรือเปล่า แต่ผมไม่เคยเล่นฟุตบอลเพื่อพิสูจน์อะไรต่อใคร ผมเล่นเพื่อทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ในช่วงสามเดือนของการฟื้นฟูร่างกาย การทำงานหนักทางร่างกายผมทำได้ด้วยตัวเองหมายความว่าผมฟิตอย่างมาก และรู้สึกดีจริงๆ ผมจะไม่กลับไปถ้าไม่ได้รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสม มีคำถามมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของเกม แต่ผมมั่นใจจริงๆว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผม ผมรู้สึกพร้อมจริงๆ แม้ว่าทีมแพทย์และนักจิตวิทยาจะบอกว่าเกมกับลิเวอร์พูลยังเร็วเกินไปในแง่ของสภาพจิตใจและอารมณ์ของผม ผมก็พร้อม อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต่อด้วยการสวมหมวก ผมรู้ว่าผมได้รับการป้องกัน มันไม่ได้หยุดผมจากการกระทบกระเทือน แต่มันป้องกันผลกระทบส่วนใหญ่ได้ ทันทีที่ผมรู้ว่าศัลยแพทย์โอเคที่ผมจะกลับมาซ้อมได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันถัดมาผมมีหนึ่ง session กับทีม จนถึงตอนนั้นผมต้องซ้อมด้วยตัวเอง แต่ผมก็ฟิตและพร้อมลุย ผมต้องบอกว่าในครั้งแรกที่ผมกลับมาซ้อม ผมพุ่งเข้าใส่เท้าของคนอื่น ผมไม่มีความกลัวหรือความวิตกกังวลอะไร ผมรู้ว่าคุณสามารถได้รับบาดเจ็บโดยไม่คิดถึงมัน อะไรที่เกิดขึ้นในสนามนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ คุณรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆ แต่ผมยอมรับและรับมือกับมัน ข้อดีคือผมจำเหตุการณ์ในสนามไม่ได้ มันยากที่จะกลัวในสิ่งที่คุณจำไม่ได้ ผมไม่เคยคิดลงสนามแล้วคิดว่าฉันบาดเจ็บได้ยังไง ฟุตบอลมันเป็นเกมของการปะทะ และด้วยความเร็วสูงนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วนหนึ่งของการเดินทาง เมื่อหวนคิดถึงเส้นทางอาชีพของผม ผมไม่เคยแบ่งเวลาก่อนและหลังบาดเจ็บ สำหรับผมมันไม่ต่างกัน หลังจากปี สองพันหก มีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้น ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก ดับเบิลแชมป์ เอฟ เอ คัพหลายสมัย ทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากผมได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางอาชีพและชีวิตของผมที่รับบาดเจ็บสาหัส บางคนโชคดี พวกเขาเจ็บแค่เล็กน้อย บางคนเจ็บครั้งใหญ่ เจ็บเอ็นหัวเข่า ผมผ่านสิ่งที่แตกต่างและนั่นเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพผม ทุกครั้งที่ถึงวันครบรอบจะมีบางคนพูดถึงมัน ดังนั้นคุณไม่สามารถทำอะไรได้ ลูกๆของผมเห็นมัน เมื่อคุณเห็นมัน คุณคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่ต้องการ ผมไม่เคยมีปัญหาในการมองย้อนกลับไปและเสียใจกับตัวเอง ผมใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในเกมฟุตบอลและชีวิตโดยรวม มีช่วงเวลาที่คุณต้องก้าวข้ามมันไป และนี่คือหนึ่งในนั้น ผมแฮปปี้ที่ก้าวข้ามมันมาได้ ความโล่งใจที่ผมสามารถกลับมาได้ ยังเป็นความรู้สึกที่ผมมีเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในเวลานี้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมต้องการกลับมา และมันขึ้นอยู่กับผมที่ต้องฟิตและพร้อม เมื่อผมกลับมา ผมเลือกอยู่ที่จุดที่ผมค้างคา และผมมี สิบสาม ปีในเส้นทางอาชีพระดับสูงที่เต็มไปด้วยรางวัล และแชมป์มากมาย ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ